ขออนุญาตสอบถามตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นเลยลุคโดยรวมก่อนเลยค่ะ
อืม
คือเสื้อผ้าหน้า
อืม
ครับ
ผมเท่าที่เราสังเกตนะก่อนนั้นนะอุ้มจะเห็นเขาจะเป็นเขาจะเป็นคนที่เนียบอะค่ะดรตริน
<chuckles> อืม
ครับ
อ่าแต่เมื่อวานนี้ดูท่าทางจะมาในสภาพที่แบบ
อืม การแสดงออกของเขา
ดูน่าดูน่าเห็นใจเนาะดูไม่ได้เซตอะไร
มันยังไง อือฮึ
อืม
มาดูตาบวมมาเลยอะค่ะ
ครับ
<chuckles>
ตรงนี้มันวิเคราะห์อะไรได้ไหม
อืม
อ่า
คะ
ต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ก่อน เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเราไม่ต้องพูดถึงเลยครับ
อืม
เขา
อืม
ดูแลอย่างดีเรื่องนี้เราก็
อาอือฮึ
มันเขาเรียกว่าถูกกาลเทศะถูกเวลาถูกสถานที่สามารถบิวอารมณ์คนที่เห็นหรือ first impression เนี่ย มีการ
อา
represent หรือแสดงออกให้เห็นตามกาลเทศะได้อย่างเหมาะสมนะครับ
อ๋อ
อ่า อันนี้เราเราตัดออกเรื่องเสื้อผ้าออกไปแล้วกัน เรามาดูเรื่องภาษากายแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เอ่อ รายการโหนกระแสเนี่ย
อืม
คุณพอลเนี่ยเขาทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นรายการที่สร้าง Impact และมีคนติดตามเป็นจำนวนมากนะครับ
ถูกต้อง
เขาใช้การ เอ่อ แถลงข่าวที่นี่เป็นที่แรกอย่างเป็นทางการ
อา
มีได้มีแต่ได้กับได้นะครับ ออกรายการนี้หนึ่งแสดงเจตนาอยากแสดงความรับผิดชอบให้ผู้เสียหาย
อืม
แล้วก็การร้องไห้เป็นการร้องต่อหน้าเหยื่อนะครับ
อ้อ
อืม
ต่อหน้าเหยื่อที่มาร้องในร้องเรียน
อืม
พอไม่มีเหยื่อแล้วก็ไม่มีการร้องไห้เกิดขึ้นครับ
หือ อือฮึ โอ้ วิเคราะห์อย่างงี้เลย
ต้องต้องดูใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเขาร้องไห้เฉพาะต่อหน้าเหยื่อนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อในในรายการเนี่ย การร้องไห้แม้ว่าจะเป็นการร้องไห้ที่มีน้ำตานะครับ ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าการร้องไห้แบบมีน้ำตาไม่ได้แปลว่าเสียใจเท่านั้น
ครับ อืม
ยังมีความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกเครียดกลัวนะครับไม่สบายใจรวมอยู่ได้ด้วย
อืม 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 อืม
อืมจากจากจากเมื่อวานนี้เป็นเป็นการร้องไห้ด้วยสาเหตุ
อ่าซึ่ง ครับ
มีน้ำตา
อะไรอะคะ
อือฮึ อืม
เออคุณพอลเนี่ย ผมเห็นเขาร้องไห้มาหลายครั้งแล้วครับ ทุกครั้งที่ขึ้นเวที
อืม
เขาสามารถร้องไห้ได้ตามสั่งนะครับดัง
โอ้โห
อ๋อ
นั้นผมขอไม่พิจารณาการร้องไห้ของคุณพอลว่ามันสื่อถึงอารมณ์ใด
ร้องไห้ได้ตามสั่ง
ๆ ก็แล้วแต่
เพราะเขาสามารถร้องไห้ได้ ว่างั้นเนี่ยนะ อือฮึ
ทุกครั้งที่เขาขึ้นเวทีครับ เขาจะบอกถึงความยากลำบากของเขา แล้ววันนี้เขาประสบความสำเร็จมาได้ยังไงทำอะไรบ้างเขาร้องไห้ทุกครั้ง
อ้อ อา
แล้วก็ได้ยินมาว่าแม่ข่ายทุกคนขึ้นเวทีต้องร้องไห้ได้ด้วยนะครับ
อืม โอ้
เดี๋ยวนะอันนี้คือเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับทุกๆคนว่าถ้าขึ้นเวทีต้องร้องไห้ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้หุ้นส่วนอดีตหุ้นส่วนของคุณคุณพอลพูดในรายการรายการหนึ่งมานะครับ พูดเองเลยนะครับ
อา
เรื่องนี้แม่ข่ายทุกคนต้องร้องไห้ได้บนเวทีครับ
อ้อ
ซึ่งซึ่งซึ่งการร้องไห้ของแต่ละคนถ้าดูจากภาษากายแล้วเนี่ยมันมันมาจากสาเหตุเดียวกันหรือว่ามันมีความแตกต่างกันนะคะ
เพราะ อือฮึ
จริงๆการร้องไห้นะครับ เราจะทำเป็นสะอึกสะอื้นหรือใดๆก็แล้วแต่ ถาอารมณ์มันยังอยู่จริงนะครับ
ครั้บ
มันจะยังอยู่อย่างนั้นอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
มันไม่สามารถสับเปลี่ยนเป็นอารมณ์ปกติได้เร็วขนาดนั้น
ปิดสวิตช์ อืม
อ๋อ
นะครับ
อืม
ซึ่งคุณพอมีการสับเปลี่ยนทางด้านอารมณ์ค่อนข้างไว
อืม
อ๋อไวเกินไป
นะครับ
อืม อือ ๆๆๆ
ซึ่งซึ่งค่ะคุณดรตินค่ะอุ้มอ่อมได้บอกกล่าวคุณผู้ฟังไปเมื่อช่วงที่แล้วว่า
ใช่
อืม
จริงๆมีข้อมูลมาว่าเคมีในน้ำตามันสามารถตรวจได้
<chuckles> เออ
ว่า
ถูกต้องครับ
เป็นการร้องไห้ด้วยอารมณ์ไหนเออยังไง
เหรอ อือฮึ
ครับ
อะคะนี้
คือผลึกของน้ำตาเนี่ยนะครับมันจะมีฮอร์โมน
ครับ
หรือสารเคมีอื่นๆปะปนอยู่แล้วแต่ห้วงอารมณ์ที่น้ำตานั้นถูกคั้นออกมาถูกเค้นออกมา
อ๋อ อ่าฮะ เหรอฮะ
อย่างเช่นถ้าน้ำตาจากความปิติยินดีจากความสุขนะครับ
อ่า
ก็จะมีสารเอนโดรฟินหรือ
อ๋อ
อ่า อ่าพีเนฟรินนะครับผสมอยู่ด้วย
อืม ในน้ำตาอืม
แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด
อ่า
เอ่อเศร้าก็จะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลผสมออกมากับน้ำตานะครับ ซึ่งผลึกน้ำตาเนี่ยหากนำไปตรวจในกล้องจุลทรรศน์เนี่ยจะมีผลึกที่มีรูปร่างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ
อืม
อันนี้
น้ำ
อืม
ผมได้ผมได้แปะไว้ในช่อง TikTok ของผมเรียบร้อยแล้วน้ำตาสี่ประเภท
โอ
นะครับ
้
น้ำตาเหมือนกันแต่ว่าเคมีไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะโอ้
ที่มีผลึกต่างกัน ใช่ครับ
อือฮึเออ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 นี่น่าสนใจมาก
ทีนี้ค่ะคราวนี้มันจะมีภาษากายอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่โดนคำถามบางคำถามที่มันดูจะเป็นการถามแทนใจโดยเฉพาะในรายการ
อือฮึ
ครับ
ของพี่หนุ่มกรรชัยอะนะคะ
อืม
ครับ
เขาจะมีการนิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วก็มีการทวนคำถามแล้วก็หมายความว่ายังไงที่เป็นเป็นการเหมือนแบบ
ครับ
อืม
งงๆเอออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่รู้ อืม
อืม
ตรงตรงเนี้ยกำลังสื่อสารแล้ว
น่ะ
การ
หรือจริงๆเขางงจริงๆอะคะ
ครับ
อืม
ไม่ครับ เขาไม่งงหรอกครับ เขารู้ทะลุปลุกโป่งดีครับใน
อ๋อ
ในธุรกิจของเขา เขาไม่ได้ทำบริษัทนี้มาเอ่อธุรกิจเนี่ยเขาทำมาแค่ห้าหกปีก็จริง แต่เขาทำ บริษัทอื่นมาก่อนในรูปแบบเดียวกันนะครับ ร่วม ยี่สิบ ปี
โอ
ฉะนั้น้การพูดว่าไม่เข้าใจเป็นเพียงการยื้อเวลาซื้อเวลาเพื่อคิดหาคำตอบครับ
อืม จริงๆเขารู้เรื่อง เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ปี เพียงแต่ว่าบริษัทที่เขาทำเนี่ย
เขารู้ดีที่สุดครับเขารู้ดีที่สุด
สี่ห้า ปีนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเขารู้ทะลุปุโปร่งแล้วใช่ไหมอืม
ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาหรอกครับ คนที่ออกมาแถลงข่าวนะ
โอ้ อืม
เอ่อมีหลายคนบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยคือเริ่มต้นประโยคด้วยการที่คือพูดถึงขั้นว่าอาจจะแบบแทบจะไม่อยากอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คราวนี้ด้วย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 ภาษากายที่มีการอธิบายทุกอย่างได้อย่างทะลุปลุกโปร่งใน ลำดับต่อๆมาอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันมันสามารถบอกอะไรกับเราได้บ้างไหมอะคะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เตรียมตัวจะมาออกรายการเลย
อืมอืม
อ๋อ ผมว่าเขาเตรียมตัวนะครับ เขาต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าการแถลงครั้งแรกสำคัญที่สุดนะครับ
อืม
ฉะนั้นการ
อ๋อ first impression
วางรูปแบบวางแผนว่าจะพูดว่าอะไร
อืม
หรือว่าจะตอบคำถามอะไรบ้าง เขาต้องวางแผนมาแล้วอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็สังเกตได้ว่าเขาเป็นสุดท้ายที่ออกมาแถลงข่าวนะครับ ต้องจะมีการรวบรวมข้อมูลจากผู้แถลงข่าวคนก่อนหน้า
อืม
อืม
ไว้อย่างดีอยู่แล้วตามลำดับนะครับ
บอสดารามาก่อนเลยว่างั้นเนี่ยนะแล้วก็มาเขาอืม
แล้วก็ผมผม ใช่ ผมคิดว่า ไดอะล็อก ของบอสดาราทุกคนมีการพูดคุยกันก่อนแล้ว ถึงออกมาแถลงข่าวครับ
เพราะรูปแบบมันจะพูดคล้ายๆกันถูกไหมฮะอืม
ถูกต้องครับ รูปแบบคล้ายกันคือประเด็นหลักจะมีเหมือนเหมือนกัน
อืม
ก็คือพูดว่าเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวไม่เกี่ยวข้องกับการบริหาร ถ้าไม่ได้ตกลงกันมาก่อนจริงคำพูดจะไม่คล้ายกันขนาดนี้ครับ
เดี๋ยวนะดรตินแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่ฟังคุณพอเนี่ยแถลงข่าวจบศพเกลื่อนเลยนะคะ
อืม อืม อืม
มันดูจะเป็นการมันดูจะเป็นการเออเขาเรียกอะไรเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆ <laughs> เอาลงมาด้วยหมดเลยอ่ะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไงครับ เพราะว่าถ้าดีดตัวออกก่อน เขาก็ต้องคือผมบอกแล้วว่าการออกรายการครั้งแรกของเขาเป็นการกดดันคนอื่นด้วยนะครับ
อ๋อ
เป็นการให้กำลังใจลูกข่ายที่ยังอยู่ฝั่งเขายังเชียร์เขาอยู่ เพราะว่าในโซเชียลเขาจะไม่เป็นแบบนี้
อ๋อ
ในโซเชียลเขาก็คือจะมั่นใจมากว่ารอกระแสตีกลับ
มั่นมาก
มั่นใจมากว่าตัวเองจะมี อ่ากลเม็ดอื่นๆที่จะมาตีกลับข่าวตอนนี้ได้ แต่พอไปออกรายการของกระแสเราเรียกว่า surprising
อืม
เป็นการสร้างความประหลาดใจให้ผู้ที่กำลังรอชมอยู่นะครับ
อ๋อ
ซึ่งรายซึ่งค่อนข้างสร้าง impact จริงๆ และสร้างความกดดันให้บรรดาบอสที่ออกมาพูดก่อนด้วยครับ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพอไปรายการของ
อ๋อ
The Standard มันดูจะไม่มันดูจะไม่เอาใครเลยนะคะมัน
อืม
มันเป็นมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่มันคือใช่ค่ะมันคือเป็นการวางไว้แล้วเซตไว้แล้วว่าทุกอย่างคือเขาไม่รู้เรื่องเลยแล้วกระแส
อืม อืม
อืม
มันกลายเป็นไปตีอยู่ที่แม่ขายได้ซ้ำ
โยนไปที่
อืม
ใช่ว่าโอ้เนี่ยจริงๆบอสไม่ผิด
บรรดาแม่ข่าย สิบสายอืมเห็นว่านะอืม
ครับสุดสุดท้ายแล้วเอ่อความผิดนะครับ ก็ถูกโยนไปให้ลูกน้องถูกไหม
อืม
น่ะอืม
ครับ ซึ่งแม่ข่ายเขาจะรู้วิธีการทำธุรกิจได้ยังไงครับ เขาจะไม่รู้เลยเหรอครับว่าคนที่อยู่ในวงการนี้มา ยี่สิบ ปี ว่าเงินที่เข้ากระเป๋าตัวเองมาจากกระบวนการไหนของธุรกิจ
โอ้
แต่เขาไม่
อืม
เขาต้องรู้อยู่แล้วครับ
เคยทราบเลย เขาไม่เคยทราบเลยนะคะเขาบอกว่าเขามีช่องทางการติดต่อคือ
อืม
Icon Health แล้วก็เขาทราบมาเท่านั้น
อืม
อืม
เลย
อืม
ผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อเลย สมมติว่าเรามีศูนย์ร้องเรียนนะครับ
โอ้
ทุกบริษัทต้องมีศูนย์ร้องเรียนตามกฎหมาย
อ่า
แต่ศูนย์ร้องเรียนส่วนใหญ่โทรติดไหมล่ะครับ
อ่า
มันมีเพื่อให้มันครบองค์ประกอบในการเปิดเฉยๆ
อ๋อ อืมคือมีเป็นอย่างนั้นนะว่างั้นนะนะอืม
ก็ลองก็ลองโทรร้องเรียนดูครับว่าเขาชดใช้ยังไง เราดูพฤติกรรมการตอบกลับความรับผิดชอบที่จับได้เป็นรูปธรรมดีกว่า
โอ้ยแต่เมื่อวานเขาก็แสดงแสดงการรับผิดชอบด้วยการให้เงินโอนเงินให้ทันทีเลยนะคะสำหรับรายการแรก
อืม อืม
ก็ก็ตอนที่เขาแสดงมันอยู่ในทีวีหรือเปล่าล่ะครับ
อ๋อไฟส่องกล้องจับอยู่ใช่ไหม
อย่างนี้
อืม
ใช่ครับ
ดรดรตินค่ะขออนุญาตให้ดรตินเปรียบเทียบการไปออกสองรายการให้คุณ
อืม อืม
ครับ
ผู้ฟังคุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนหน่อยได้ไหมคะว่าตอนที่ออกโหนกระแสเนี่ยดูน่าสงสารอ่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไปออกอีกรายการ
อ่า ว่าอย่างไหนจริงอย่างไหนเท็จอ่ะอืม
ครับ
หนึ่งเนี่ยเป็นอย่างไร
เออ
ภาษากายแสดงอะไรออกมา
ให้ความรู้หน่อยอือฮึ
อ่าผมขอเอาช่วงเวลาปกติของเขาก่อนที่เขาดูจะพูดสบายที่สุดก็คือรายการตอนเย็นนะครับ
ครับ
The Standard
ค่ะ
อันนี้มีความเป็นตัวของตัว
อ๋อ
อันนั้นเป็นตัวเอง
เองสูงไม่ต้องประดิษฐ์อะไรเลยครับ
อ่า
ส่วนในโหนกระแสนะครับ ต้องประดิษฐ์ต้องใช้พลังงานมากพอสมควร
อืม
เพราะอะไร
อืม
อ่าเป็นไปได้สูงว่าเพราะว่าเขาต้องโน้มน้าวให้คนเชื่อในสิ่งที่เขากำลังแสดงอยู่ไงครับ
อะคะ
อ๋อ
ก็เลยต้องใช้พลังงานมากในการควบคุมร่างกายหลายส่วน
อืม
ไหนจะต้องร้องไห้นะครับ ไหนจะต้องสะอึกสะอื้น
อืม
ซึ่งมันซึ่งมันถ้าผมทำได้ผมก็คงขอน้ำตาเขามาตรวจในแลบแล้วครับ
เออไหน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 ดรจินก็เลี้ยวมาเรื่องนี้แล้ว
เฮ้ยน่าเสียดายมากเลยอ่ะ
เวลา เวลาที่เราจะตรวจเนี่ยค่ะเราต้องเอามาเป็นหยดหยดเอาแก้วไปปาดตรงแก้มหรือมันต้องแค่ไหนคะเอาเอาแค่เอาผ้าผ้าเช็ดหน้า
เออ มันใช้เยอะไหม เวลามาตรวจเนี่ย อ่ะถามเอาความ
จริงๆ
มาได้ไหมคะ
รู้ทางวิทยาศาสตร์
จริงๆใช้แค่หยดเดียวครับเพราะว่าเราจะดูผลึกโมเลกุลของมัน
หยดเดียวก็พอแล้ว
หยดเดียวมาจากผ้าเช็ดหน้าได้ไหมคะหรือว่าเป็นต้องแบบให้มันเป็นหยดน้ำ
หยดเป็นหยดน้ำครับชัด
เอ๊ะเดี๋ยว
อ๋อ
ชัดเจนกว่าเพราะเราจะดูการกระจายตัวของโมเลกุลในหยดน้ำครับ
เอ๊ะเดี๋ยวอย่างเงี้ยสมมุติว่าสมมุติว่านะผมเป็นพนักงานสอบสวนผมสามารถที่จะขอหยดน้ำตาของเขาณเวลาห่วงเวลานั้นได้ไหม
ไม่ได้แล้วไงนะเหงามันรายการ
ได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเนื้อตัวมันเป็นสิทธิในเนื้อตัวร่างกาย
มันผ่านไปแล้วไง
อ๋อ
ของ
หูยน่าเสียดายมาก
ของผู้เสียหาย
มันมันเขาเรียกว่าเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์เลยนั่นน่ะ
เพราะว่าจริงจริงๆแล้วที่ผมออกมาพูดอ่ะผมอธิบายให้ฟังว่าการร้องไห้ไม่ได้เป็นตัวการันตีอะไรเลยครับ
อืม โอ
อืมค่ะค่ะโอเค
้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นอันนี้ไม่เฉพาะแต่กรณีของบอสคนนี้นะแต่หมายความว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการร้องไห้ในโลกนี้ถูกไหมผมพูดถูกไหมดรคือมันสามารถประดิษฐ์ได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอเค
โอ
เอ่อ
้
ดรตรินคะถ้าพูดถึงเรื่องร้องไห้แน่นอนไม่ถามถึงไม่ได้ภาษากายของการร้องไห้ที่เกิดขึ้น
อืม
ของ คุณมินพิชยา
อืม
ท่านนี้ก็แถลงข่าวแล้วก็ร้องไห้เหมือน
อืม
ได้ดูไหมได้ดูไหมดรดูไหมคุณมิน
กัน
ดูครับดูครับ
อืมอืม
ค่ะ เอ่อตรงนี้
คือ
เป็นไง
การจริงๆห้วงอารมณ์มันจะมีห้วงอารมณ์หลายอารมณ์ในในช่วงเวลาเดียวกันนะครับแต่ของคุณมีนไม่ใช่ความรู้สึกผิดหรือเสียใจแต่เป็นความไม่พอใจ
อืม หืม
มากกว่าครับไม่พอใจผสมความเครียด
ไม่พอใจใครเหรอคะ
หมอเหรอฮะ เออ
ใช่ครับความไม่พอใจผสมความเครียดเป็นอารมณ์ที่เด่นชัดเป็นกราฟที่สูงที่สุดในการให้สัมภาษณ์ของคุณมีนครับ
อืม
ไม่ใช่การเสียใจ
ไม่ไม่ไม่พอใจใครเหรอคะคุณตริน
ไม่พอใจคำถามและไม่พอใจสถานการณ์เป็นไปได้หมดเลยครับแต่เป็นความไม่พอใจแล้วก็ค่อนข้างโกรธในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและได้ยินนะครับ
อืม
อืม
มุมปากเขา ขยับนิดเดียวเองครับเสี้ยววินาทีเดียวเราเรียกว่า contempt contempt กล้ามเนื้อทั้งสองข้างจะขึ้นขึ้นลงไม่เท่ากันครับ
อือฮึ โอ้
ซึ่งอันนั้นคือเป็นเป็นภาษากายที่บอกว่าโกรธไม่ได้ไม่ได้เสียใจ
โอ้โห อืม อืม
โกรธไม่พอใจครับ
อืม
เสียงด้วยครับเสียงเสียงแข็ง
อืม อ๋อเสียง
ตอนที่จะต้องตอบคำถามตอนที่เขาพูดว่าเขาเป็นดาราแถวหน้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้ใน
อืม
ค่ะ
น้ำเสียงมีความไม่พอใจอยู่ครับ
อ๋อประโยคนี้เลยใช่ไหม เออเขา
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นดาราแถวหน้าไม่เป็นต้องมาทำอะไรอย่างนี้
และอย่างคน
นั่นคืออารมณ์โกรธ
ครับ
ค่ะและอย่างคนที่ออกมาแล้วไม่มีน้ำตาเลย
อืม อืม อืม
อย่างเช่นคุณกันกันตถาวรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ภาษากายเขาเป็นยังไงอะคะตอนที่แถลง
อืม
คืออย่างที่ผมบอกน้ำตาไม่ใช่องค์ประกอบในการพิจารณาวิเคราะห์ด้านพฤติกรรมครับแต่คุณกันเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเครียดเครียดตลอดเวลามีการกัดฟันกลืนน้ำลายแล้วก็
ค่ะ อืม
พยายามสบตาผู้ที่ที่เป็นผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดเวลามองไปรอบๆการมองไปรอบๆแปลว่าการหา
อืม
support ครับกำลัง
อืม
อืม
มองหากลุ่มคนที่จะเชื่อคำพูดเขา
อ๋อเขาจะได้โฟกัสไปยังกลุ่มคนที่เชื่อเขาเพื่อที่จะลดความเครียดเขาได้ว่างั้น
นะครับ ต้องมองมองไปรอบๆครับ
อืม
มองไปรอบๆมองหา
อืม
มองหา
มองหาคนที่จะสบตาและเชื่อครับ
support ได้ อืมฮึ
อืมคราวนี้คราวนี้
เห็นได้ชัดครับเพราะว่า
โอ้
ค่ะ
ของคุณกันเนี่ยเอ่อตอนเขาพูดปกติตอนทำงานเป็นพิธีกรกับตอนแถลงข่าวต่างกันมากความมั่นใจต่างกันมาก
อืม
เสียงระดับเสียงก็ต่างกันครับ
อืม
อืม
เอ่อ ขั้นแรกที่ออกมาเลยคือคุณแซม
อืม
คุณแซมนี่ดูจะเหมือนจะรีแลกซ์
อือฮึ
เป็นยังไง
แล้วก็เหมือนกับพร้อมโอเคอยากถามอะไรถามได้เลยตอบได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเอ่อคุณคุณจินได้ได้เห็นใช่ไหมคะ
พี่แตนเป็นไง อืม อืม อืม
ผมผมได้ดูครับของคุณแซมแต่ว่ามันเป็นคลิปสั้นๆผมว่าคุณคุณแซมมีข้อมูลน้อยที่สุดเหมือนว่าเหมือนว่าเขาจะเป็นคนหลังๆนะครับที่เข้ามาร่วมธุรกิจนี้เป็นคนท้ายๆ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เหมือนข้อมูลที่เขารู้น่าจะน้อยกว่าคนอื่นครับแล้วก็คุณแซมมีการพยายามใช้ร่างกายอธิบายมากเลยว่าตัวเองรู้อะไรบ้าง
อืม อืม
ซึ่งเขาในสิ่งที่เขารู้แล้วเขาพูดออกมาเป็นไปได้ว่าคุณแซมรู้เท่านั้นครับ
อ๋อ
อ๋
แต่
อืม
อ
แต่มันก็ไม่ไม่หมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสิ่งที่เขาพูดออกมา
อืม
มันยังมีความประหลาดใจอยู่ในสิ่งที่เขาได้ยินอย่างเช่นไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีคนเสียชีวิตไม่รู้มาก่อนเลยว่าบริษัทเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีความประหลาดใจอยู่ในใบหน้าตลอดเวลา
อืม อืมค่ะทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ยค่ะคุณคุณตรินอยากจะทราบนิดนึงเป็นข้อมูลว่า
อืม
หลักจิตวิทยาอาชญากรที่มีภาษากายเข้ามาเป็นส่วนประกอบหลักในการให้วิเคราะห์เนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถ
อืม อืม
ครับ
ที่จะเอาไปช่วยหรือว่าเป็นทางเลือกให้กับการพิจารณาดำเนินคดีได้ไหมคะ
สามารถไหมอืม
ผมสามารถถูกเชิญในฐานะพยานผู้เชี่ยวชาญได้ครับซึ่งให้น้ำหนัก
อ๋อ
เอนไปทางผู้ตัดสินหรือกระบวนการยุติธรรมได้พิจารณาอีกขั้นหนึ่งครับ
ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายกระบวนการยุติธรรมเขาเขาเรียกมาเนี่ยก็สามารถที่จะไป
อืม
ใช้เหตุผลตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับพยานผู้เชี่ยวชาญมีประกอบด้วยหลายอาชีพครับมีแพทย์มีนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเมื่อเกิดข้อกังขาขึ้นในคดีพยานผู้เชี่ยวชาญจะมีหน้าที่ลงน้ำหนักแล้วก็เสนอแนะครับ
อ่า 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 อืม ครับ อืม อื
อืม
ม
ได้ได้ได้เห็นปฏิกิริยาของเหล่าบรรดาผู้เสียหายไหมคะ
อืม
ที่ที่เขาแสดงไปแล้วมันมีผลอะไรกับเหล่าบรรดาบอสทั้งหลายไหมคะ
อืม อืม
ไม่หรอกครับบรรดาบอสเนี่ยคือเขารู้อยู่แล้วว่าผู้เสียหายอ่ะมันมีจำนวนมาก
ครับ
อือฮึ
แล้วก็คนที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยมันมีอยู่ไม่กี่คนฉะนั้นของคุณพอลเนี่ยเขาก็จะแสดงความรับผิดชอบตราบใดที่ยังมีกล้องถ่ายอยู่นะครับเราต้องดูก่อนหลังจากนี้ว่าที่เขาบอกว่าจะรับผิดชอบคนอื่นๆอีกจนกว่าจะไม่เหลือเงินบาทสุดท้ายของเขา
อืม
อืม
ว่าเขาทำจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
ผมไม่เชื่อคำพูดใครเลยครับ
อ่ะ
อื
มีอีกท่านหนึ่งที่ขออนุญาตพอดียังมีเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะคุณตรินคือคุณบอยปกรณ์คุณบอยปกรณ์เนี่ยได้
ม อืม
ครับ
ออกหน้าสื่อในนาม ดิ ไอคอน เนี่ยสอง สองครั้งก็คือในรายการโหนกระแสครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อวานนี้ที่แถลงข่าวซึ่งก็
อืม อืม
ครับ
มีมีหลายๆประโยคที่ก็โหฟังแล้วก็จุกอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งพูดแทนผู้เสียหายนะคะตรงนี้คุณ
อืม อืม
ครับ
คุณตรินวิเคราะห์อ่าภาษากายของคุณบอยปกรณ์ยังไงบ้างคะ
อืม ครับ
ผมเห็นคุณคุณบอยเหมือนจะเป็นคนแรกๆนะครับที่ออกมาพูดแล้วก็สีหน้าของคุณบอยในรายการของพี่หนุ่มครั้งแรกมีความตกใจกังวลแล้วก็เครียดมากเป็นบอสดาราที่มีความจริงใจที่สุดแล้วในในตอนแถลงข่าวนะครับ
อืม
เขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาเป็นพรีเซนเตอร์
อืม อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
คือในบรรดาคนที่มาแถลงข่าวคดีนี้ที่เป็นดาราครับคุณบอย
ครับ
ค่ะ
จริงใจที่สุดแล้วครับ
อ
อื
ื
ม
คืออะไรอะไรที่เป็นภาษากายที่บ่งบอกว่า
คือ
อ่า
ยิ่ง
จริงใจ
ยิ่งเตรียมตัวมากแค่ไหนยิ่งทำให้เรารู้เลยครับว่าไม่มีความจริงใจคนจริงใจไม่ต้องเตรียมตัวครับไม่ต้องปรึกษาทนายรู้อะไรก็พูดออกมาเลย
โอ้ คนจริงใจไม่ต้องเตรียมตัวแต่ถ้า
อืม
ใช่ครับความจริงพูดกี่ครั้ง
เตรียมตัวมาเนี่ย อืม
<laughs> ความจริงพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมครับ
โอ้โห โหนี่ให้ความรู้กับท่านผู้ฟังเลยนะเนี่ยเออคนเราเนี่ย
เดี๋ยวไม่แน่อาจจะได้มีโอกาสได้รบกวนคุณตรินอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีกระแสข่าวมาเหมือนกันว่าเดี๋ยวเขาจะไปปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณพอ
เนาะ อืม อ่า
ในรายการใหญ่รายการหนึ่งนะคะ
อ่ายินดีครับ
สามรายการ
ค่ะ
ผมก็จับตาดูอย่างดีครับ
อาจจะไม่เหมือนกัน โอ้ฝากด้วยฝากด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นประโยชน์ท่านผู้ฟังมากแล้วดร
ค่ะ
อืม
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการมาให้ข้อมูลวันนี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ครับผม
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ